สวัสดีค่ะ พบกับช่องมิยูกิ ชาแนล นะ สวัสดีตอนเช้าๆ นะ ตอนนี้กำลังกางร่มอยู่นะพี่ เพราะว่าฝนตกพายุเข้าเนาะ นี่นะคะ ก็คือ ฝนตกพายุเข้าเราก็ต้องเดินไปทำงานนะคะ เดินขึ้นรถบัสแล้วก็ไปทำงานเนาะ นี่นะ ชีวิตคนญี่ปุ่น เดี๋ยวดูกันนะวันนี้ว่ารถไฟจะสายไหม เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าพายุเข้าหรือมีลมมีฝนเยอะ หรือหิมะตกเนี้ย รถบัสเขาจะเลทนะคะ ก็เลยไปก่อนเวลานิดนึงเนาะ นี่นะคะ รู้สึกเจ็บๆ คอ หยุดไม่ได้นะ หยุดไม่ได้ ดูคลิปเนาะ ดูคลิปที่เขาถ่ายลงมา โอ้โห พัดรถได้เป็นคันเลย โอ้โห เห็นแล้วก็แบบว่า เนาะ สงสารแทนนะ สงสารเจ้าของรถนะคะ ชีวิตเราก็ต้องสู้ต่อไปนะพี่ๆ ค่ะ ลมนี้คือถ้าปลิว ถ้าลมแรงๆ ปลิวกลับได้ก็ยังกลับมาได้เป็นปกตินะคะนี่ <laughs> แต่ถ้าสีขาวๆ ข้างหน้าเนี่ย ถ้าโดนลมพัดทีก็ต้องทิ้งอย่างเดียวนะ เพราะเป็นเหล็กเนาะ เห็นไหม ของหนูมันจะมีสีขาวๆ ก็คือสามารถกลับได้มาเหมือนเดิม นี่ก็มารอรถบัสกันนะคะ โอ้โหลม ว้าวมาถึงคนแรกเลยนะคะ ถ้าเราขึ้นคนแรกเราสามารถเลือกที่นั่งได้เนาะ ไปรอกันเถอะค่ะ <laughs> นี่นะข้างหลัง เวลาเท่าไหร่แล้วเนาะ โอ้โหลม ดูนะดูลม <laughs> ลมพัดล่มนะคะ โอ้ โดนลมโดนอากาศเย็นน้อย น้ำมูกไหลอีกละคัดจมูก รถบัสมาแล้วนะ มันก็จะวนรอบแล้วก็มาถึงเราเนาะ ถ้าข้างล่างเนี่ยมันจะมีเยอะนะแต่ถ้าข้างบนแถวหน้าบ้านหนูเลยจะมีแบบชั่วโมงละ2 คัน 3 คันนะ มีนิดเดียว บรรยากาศ ลม นี่ยังพอแบบว่าแค่พัดเบาๆนะพี่ เมื่อคืนนี่โอ้โหลมแบบน่ากลัวมากนะคะ ลมพัด พายุพัดนะโอ้โหเสียง น่ากลัวมาก มาแล้วนะรถบัสมารอบ33ถ้า34มันจะ44มันจะเลทนิดนึงนะคะเนาะ ไม่ทัน <laughs> เราต้องวิ่งแต่ถ้ารอบ33เราไม่ต้องวิ่งนะคะ คนเริ่มต่อแถวยาวแล้ว นี่นะคะ โอ้ยลมมาแล้ว ลมพัดแรงเลย